พายุฤดูร้อนก่อตัวแล้ว หนักสุดแรงสุดวันนี้ รับมือ 41 จังหวัด พายุฤดูร้อนเข้าไทย พายุฝน พายุลม พายุลูกเห็บ พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยง วันพุธที่ 29 มีนาคม ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือน บริเวณพื้นที่ที่จะมีพายุฝนฟ้าคะนองเข้ามา หนักสุดแรงสุดในวันนี้นะครับ และหลังจากวันนี้เป็นต้นไป ทั้งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝน โดยเฉพาะภาคอีสานและภาคตะวันออก จะค่อยๆลดลงตามลำดับ ซึ่งในวันนี้จะมีพื้นที่ฝน 41 จังหวัด ซึ่งจะเน้นบริเวณจังหวัดพิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และยะลา ส่วนประกาศแจ้งเตือนฉบับที่ 9 แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงที่จะมีพายุฤดูร้อนเข้ามา บริเวณพื้นที่จังหวัดพิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครสวรรค์ ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพมหานครและปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด เป็นเช่นไรกันบ้างครับ ตามที่แอดมินได้ประกาศแจ้งเตือน ว่าจะมีพายุฤดูร้อนเข้ามา 26-29 มีนาคม 2566 บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสานและภาคตะวันออก พื้นที่ไหนที่ยังไม่มีฝนตกฟ้าคะนองลงมาสักนิดเลย หรือพื้นที่ไหนที่เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองลงมาแล้วบ้าง ฝนตกหนักตกแรง ฝนปานกลาง หรือฝนรินๆปรอยๆ มีเมฆครึ้ม มีอากาศร้อนอบอ้าว มีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน สภาพอากาศเป็นเช่นไรกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับ และบางพื้นที่ของภาคเหนือ บางพื้นที่ของภาคกลาง และบางพื้นที่ของกรุงเทพมหานครปริมณฑลบางเขต พื้นที่ไหนเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาแล้วบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ ซึ่งล่าสุดในวันนี้ที่ด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนเป็นฉบับที่ 10 แจ้งเตือนพายุฤดูร้อนประเทศไทยทางตอนบนมีผลกระทบจนถึงในวันนี้ 29 มีนาคม 2566 หลังจากนี้เป็นต้นไปปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนในวันพรุ่งนี้ 30 มีนาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะค่อยๆลดลงแต่ยังคงมีฝนหลงเหลือตกค้างบางพื้นที่นะครับ ซึ่งในวันนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนได้แผ่ปกคลุมด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่งผลทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดหลายพื้นที่ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในช่วงวันนี้ 29 มีนาคม 2566 โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้กับสิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อพืชผลทางการเกษตรในช่วงวันนี้ไว้ด้วย ประกาศณวันที่ 29 มีนาคม 2566 กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไป 29 มีนาคม 2566 เวลา 17 นาฬิกา ต่อไปแอดมินจะพามาดูในด้านของการคาดการณ์พื้นที่ฝนในวันนี้ 29-30 มีนาคม 2566 ภาคเหนือในวันนี้จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันพายุฝนฟ้าคะนองเข้ามา 20% ของพื้นที่นะครับลมกระโชกแรงและจะมีลูกเห็บตกบางพื้นที่เน้นบริเวณจังหวัดพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 18-25 องศาและสูงสุด 37-40 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันพายุฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 40-60% ของพื้นที่ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่ส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 20-26 องศาและสูงสุด 34-36 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศร้อน จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน พายุฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น 20% ของพื้นที่ ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางพื้นที่ ส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง และพระนครศรีอยุธยา อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 35-37 องศา จากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีพายุฤดูร้อนเข้ามา เพิ่มมากขึ้นในวันนี้ 60% ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่ ส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา และสูงสุด 31-34 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีอากาศร้อน จะมีพายุฤดูร้อนเพิ่มมากขึ้น 30% ของพื้นที่ ลมกระโชกแรง อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศา และสูงสุด 32-36 องศา จากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกจะมีเมฆบางส่วน ฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และยะลา อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 31-36 องศา สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น 20% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 35-37 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ